กราบสวัสดีวัยรุ่น อาร์ วี แรงคอนทุกคนทุกท่านด้วยนะครับสวัสดี แม่ก็บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยสุก้าของเราเนี่ยมาที่ อ่าลงแรงเหมือนเดิมนะในเลน Dark Slayer Lane เหมือนเดิม แน่นอนว่าใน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 คลิปนี้เนี่ยเราเจอกับ อ่าเมียเลสเตอร์เม็ดเขียวด้วยนะ ทีมเราถือว่ามีเม็ดนะแม่ มา ซูก้าของเรา ไปที่เดิมครับคุณผู้ชม ก็แน่นอนว่าไปตรงที่ L L L ซ้าย
การเอาชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้น
มา L ซ้ายครับ เจอกับ The Fat ครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับโดดใส่ไปเลยจังหวะนี้
เชิง
flicker ออกมาครับเพราะว่ามีหน้ามานะครับผมใจเย็นไว้ครับ <laughs> ใจเย็นไว้มึงใจเย็นไว้ใจเย็นนี่โอ้โอ้ติดแอคเนี่ยติดแอคไปหน่อยครับจังหวะนี้เกือบเฮียแล้ว โอ้ช่วยกูด้วยเพื่อนโอ้แล้วจังหวะนี้โอ้มีเพื่อนมาครับโอ้สี่ต่อสองไม่ถือว่าลุมครับ เขาเรียกว่า รวมใจเป็นหนึ่งเดียว ตามเลยครับ เลือดน้อยๆแต่มันห้าวนิดหน่อยนี่ไงโอ้โห มาดิครับ อืมโอเคครับแยกย้าย แหม เอาครับเข้าเลนเราครับ จังหวะนี้เลือดน้อยๆมึงเลือดน้อยแล้วครับโบ้ไปหนึ่งทีโอ้โหเป็นไงล่ะ เจอไม้ตีสุนัขกูเข้าไปโอ้ล่วงเลย โคตรสะใจวัยรุ่น เอาละ ต่อครับต่อครับเจอกับเดอะแฟตนะ อ่าแน่ โอ้ใช้ skill ไปแล้วก็มึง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 แหมหยอกไว้ก่อน <laughs> หยอกไว้ก่อน
พลังแพนด้า
ใจเย็นไว้โอเคเคลียร์คลิปครับ แน่มาแล้วมาแล้วทาชิ โอ เคครับฟาร์มไป เอาละครับผมในวันนี้ รอ เอาละปั๊บปั๊บหมด skill แล้วเหรอครับอือหือโดนไปดิอันน่ามีสวนเหรอฮะฮะมีสวนเหรอครับฮะหลบอืม หลบท่าหนึ่งครับมามึงหมด skill แล้วเหรอครับใส่ดิโอ้โหมาดิครับ นี่ไงมีต่อนะตอนนี้ฝนตกนะครับคุณผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงฝนบ้างนะอืมถ้าหูดี
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
โอเค ต่อครับ เอ๊ดักเลยครับอ้าววาร์ปตรงนี้เหรอครับผมรอจังหวะแล้วก็โดดไปโอ้เรียบร้อยครับ ฟรีจะจัด เออ เอ๊เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปครับ หนีทีนี้แล้ว โอเค
Enemy double kill.
สกอร์ถือว่าดีเลยนะโอ้โห
กองทัพ ต้องเดินด้วยท้อง
เลนล่างก็เหมือนเหมือนทีมเราจะแตกเยอะอยู่นะเลนล่างอะ แต่ไม่เป็นไรครับกูปล่อย <laughs> มันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะลงไปข้างล่างนะมันไกลเกิน อืม โอเค
วันที่ดีคือวันที่สงบ
ขึ้นไปเลนของเราหน่อย <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อครับโอเค รีบฟาร์มเลยครับเปิด ulti ใส่เลย มาแล้วทาชิมาแล้วนะ
รักษาความสงบสุขไว้ได้
โอเคครับ ไปเติมครับไปเติม อ้าวเจอเดอะแฟตอย่างนี้วุ้จับอืมมันตีพลาดมึงเจอกูทีเนี้ยมึงไปไหน โอ้โหครับสองตัวครับ flicker ออกอื มาดิ ติดแอคแล้วคือติดแอคแล้ว แหม ไม่ถอยไม่เถยเลยครับรอจังหวะจังหวะนี้มาแล้วหลบโอ้โหครับตามนี่ไงครับเรียบร้อยครับ ultimate ไปโอ้โหเป็นไง อือหือ คุ้มคุ้มครับ ติดลาดด้วย โอเค สกอร์สวยเลยนะสามศูนย์หนึ่ง อืม โอเคครับตอนนี้เกมกำลังดีเลยนะ ได้ทั้ง dark ได้ทั้งอะไร
โหดไปอีก
ได้ทั้งกดเลนฝ่ายตรงข้ามด้วย ชิลเลย โอเคครับกลับบ้าน โอ้ เลนล่างนี่เหมือนจะมีประเด็นอยู่นะ อืมสวยเลยเลนล่างทำได้ดี โอเคครับกลับเลนเราครับไปเคลียร์ creep <laughs> ไปเคลียร์ creep ไม่ไหว <coughs> ที่ต้องไปเคลียร์ creep เนี่ยเพราะว่าไอตัวไอตัวม่วงๆเนี่ยคือมันมันมันค่อนข้างที่จะ damage แรงนะ มันเคลียร์ creep ได้ไว เอามันเคลียร์ creep ได้ไวอะถูกละ มันตีแรงนั่นเองนะ โอเคครับตีป้อม ตีป้อมนะ เพราะว่าทาชีพไปด้านล่างเราก็ฟรีเลนด้วยอืม อืมอ่ะ โอเค ฟรีเลนด้วยอ่ะไม่มีใครมาแย่งฟรีหมดแหละตอนเนี้ย <laughs> ของกูหมดแหละ โอเค โอเคครับมา
อยากเขมือบแล้วตอนนี้
เอาป้อมต่อเลยครับ ไม่มีใครมากันเลยนะโอเคมีคนมาแล้วโอ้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  skill หมดโอ้โดดออกโอ้ยังยังออกมาได้อยู่ <laughs> เกือบตาย แหม โอ้โอ้ยังตามมาอยู่นะ The Fat อือโอเคครับกลับบ้าน โอเคเคลียร์คลิปก่อนนะอืมเคลียร์คลิปก่อน
พูดมิอาจรักษาความสงบสุข
รอครับ ถ้ามันเข้ามานี่เราจะย่ำกระหม่อมเข้าใส่เลยนะ แต่เหมือนจะไม่มานะแหม ถ้ามานี่บอกเลยมึงเจ็บเอ้ยแม่ตัวที่ไม่อยากเจอเสือกมาซะงั้นโอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค เอา โดนเลยเลนเลนบนเรา โดนสกิดว่ะโดนสกิดป้อมเกือบครึ่งหลอด
วันที่ดีคือวันที่สงบสุข
โอเค
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เคลียร์คลิปไปก่อนครับจังหวะนี้แน่มึงมาทำไมฮะโผล่มาปุ๊บกูใส่เลยฮะหลบครับหลบ skill หลบ skill มาดิมาดิมาดิติดแอคแล้วด้วยวัดจับ flicker เข้าไปแล้วเข้าไปบวกโอ้โหติดห้าวอ่ะ มา มามีตัวนี้ มันห้าวแล้วเกิดมาของมันนำมันห้าวอ่ะโดนใส่เลยครับโอ้โห แน่
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะฉันบอก
อ๋อมาดีเดอะแฟตอ่ามามาไม่กลับด้วยครับหลอก อืมโยกหลบกลับอืมโยกนี่ไงหลอก โอ้เปิดตีว่ะเฮ้ยเปิดตีว่ะแต่ไม่โดนครับมาจังหวะนี้มึงโดนกูดิเนี่ยโอ้โหมาดิมาดิมาดิโอ้โหเอาสล็อตไปดิครับผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แม่ วับ เป็นไงล่ะเจอกักติดแอคเข้าไป <laughs> อืมอืม อ้าวอ้าวอ้าวโอเค ไม่น่าทันนะเราเคลียร์คลิปก่อน ไปครับเคลียร์ให้หมด เคลียร์
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค
การต่อสู้ของข้าโหดไปอีกขั้นแล้ว
เอามึงมาดิ <laughs> ติดแอคไว้หน่อยเด้อ ติดห้าวติดโอเคครับจังหวะนี้โอ้โดนแล้วเราโอ้โห skill ไม่มีแล้วเอามึงมาดิกูสวนนะกูสวนนะมาดิ โอเคครับนี่ไง แม่ ติดใจเลยดิมึงโดนใส่โดนใส่ เอามาดิเดอะแฟตเออเออเออวับโอ้โอ้เยียละเยียละกระตุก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  ออกมาก่อนโอเคเยียคลิปก่อนครับ ฮะกระตุกซะเยอะเลยเอาครับโยกเลนหน่อย เตือนอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราวนะ อัดคลิปอะไรเตือนตลอด
ล้มลงไปซะ
โอเค
ถอย
โยกเลนครับ อ่าเคลียร์คลิปครับเคลียร์คลิป ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปโอ้มากันแล้วว่าฝั่งตรงข้าม
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อากลับบ้าน เฮ้ รู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามจะได้ dark มานะเราก็มาเคลียร์ dark อืม เขาพุ่มครับ โอเคครับ ไม่มีใครเห็นเรานะ
ถอย
เนียนๆไว้
คำพูดนี้อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
อืมเพราะว่าหน้าที่ของเราคือเคลียร์ dark ก่อนนะตอนนี้ โอเค แล้วมันเป็น dark เพิ่งเริ่มนะไม่มีปัญหาเลยนะ คือมัน
โจมตี
ฆ่าได้ง่ายนั่นเองนะ
ขอโทษด้วย
โอเค
ใจเย็นๆ เราชนะใจเย็นๆเราชนะได้นะ
เคลียร์ creep ต่อครับผมคุณผู้ชม ดันสูงๆไว้ก่อน <coughs> เดี๋ยวเราเข้าไป
วันที่ดี
ตุยใครตุยหลังมัน
คือวันที่สงบสุข
ตอนนี้ก็เคลียร์คงเคลียร์ creep ไปก่อน สกอร์เราอยู่ที่หกหนึ่งหกหนึ่งสองเลยนะ <coughs> โอเคครับเจอแล้ว โอ้โห The Joker กด skill สองมาแล้วด้วยครับ จังหวะนี้โบะโอ้โหแม็ก flicker ออก โอ้ชิบหายเออโอ้โหติดใบติดนั่นติดนี่ ไม่รอดเลยว่ะแต่ว่าก็ได้โจ๊กเกอร์มาอยู่
Your tower has been destroyed.
โอเค
An enemy has been defeated.
นี่ไงทาชิโดนเก็บไปดี มาเอาเอาเอาเดอะแฟตมันเล่นกูแล้วไง อุ้ยเป็นไงเจอกักสเต็ปรู้มาก <laughs> โดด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 ดัก <laughs> โอ้มึงจะไปไหนครับกูตามนี่ไงเรียบร้อย อืมปั๊บมาดิมึงมากูติดแอคแล้วเออมึงมามึงมาดิเลือดน้อยๆโอ้โหใส่ใส่แล้วใส่เตี๋ย โอ้ติดแอคซะแล้ว แม่ใส่ไม่พอครับเบิ้ลอย่างเดียวเลย แล้วเรียบร้อยนะทีมไปหมดเลยวะครับคุณผู้ชมแตกไปสามเลยนะ ทีมเรา หายไปสามนะฝ่ายตรงข้ามตายไปสอง โอเคครับเกิดใหม่ครับจังหวะนี้นี่ไงมาดิก็มาโอ้เรียบร้อยเลยกูหลบไม่พ้นแล้วจังหวะนี้โอ้โห นี่ไง ติดติดติดแอคไอ้เหี้ยติดโชว์ไงชอบเล่นคนเดียวจัดไอ้สัตว์เขารู้แล้วไอ้เหี้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer
เขารู้แล้วว่ามึงมาคนเดียว เออโอเคครับจังหวะนี้มาเคลียร์ creep ก่อนนะรู้สึกว่า creep มันจะดันเลนมาใกล้
กองทัพ
ใกล้เราแล้วนะฝ่ายตรงข้ามเริ่มกดมาแล้วนะอืม
ต้องเดินด้วยท้อง
แล้วจังหวะนี้ครับมาดักนะ โอ้โห บับบูเกิดพอดีนะ <coughs> ถ้าฝ่ายตรงข้ามมาเอาเนี่ยบอกเลยว่าโอ้ยับเยินโอเคครับเคลียร์ creep ก่อน ไม่ให้ creep มันเข้าป้อมเรานะ
ของเราถูกโจมตี
อืม
การเอา ชีวิตนั้นง่ายดายต่างจากการช่วยชีวิตโดยสิ้นเชิง
step step เคลียร์ creep นะ เคลียร์ลึกเลย โอเคครับรอฝ่ายตรงข้ามมา จังหวะนี้ครับเจอแล้วครับผม พี่มาแล้วน้องนี่ไงโอ้โหเรียบร้อยครับ shutdown ไปหนึ่งตัวแต่ว่าจังหวะนี้เหมือนจะติดใบแต่ว่าจะจำกระหม่อมไปแต่ว่ามันยังไม่ตายโอ้โหแม่งเอ๋ยต้องเอาสักหน่อยแล้วต้องติดแอกหน่อยแล้วเราจ้าบ้าบ้าบ้าสี่เรียบร้อย โอ้โหตาย โจ๊กเกอร์แม่งมันมี skill สองนะเว้ยถ้าไม่มี skill สองเนี่ยมึงล่วงไปหลายรอบแล้ว แหม ที่ไม่กล้าเอาเนี่ยเพราะมันมี skill สองนี่แหละกลัวล้วงพลาดปุ๊บแล้วมันจบเลยนะ อืมก็เลยต้องเอาตัวอื่นนะ โอเค โอเคครับจังหวะนี้ทีมเราโดนแล้วเลสเตอร์ตายไปแล้วและจังหวะนี้เรียบร้อยครับ shutdown โดยบัตเตอร์ไฟนะ โอ้โหแล้วเหมือนว่าทีมเราเนี่ยจะได้ dark ด้วยนะ
จดจำเทลอนัสไว้ให้ดี
เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามตายไปสามเลยนะ ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มอยู่
หาย
โอเค เราก็ดันเลนต่อครับอืม เพราะว่าฝ่ายฝ่ายฝ่ายเราเนี่ยเอา dark อยู่นั่นเองนะแล้วก็ได้แล้วด้วย ฝ่ายตรงข้ามไม่กล้ามามามาเอาหรอก
ถอย
โอเคครับ เคลียร์ creep ไปครับผม ไป ดันเลนสูงครับจังหวะนี้
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุขไว้ได้
ยังไม่มีคนมากันเอ้ามีหน้ามาว่ะแม่งมันมาว่ะ ไม่เป็นไรโอ้เจอทาชิว่ะโอ้จับมาดิทาชิมาดิโอ้โหหนึ่งหนึ่งไม่ถือว่าลุมเว้ยมามาโอ้ยเฮียมีหน้ามาว้า โอ้อีดอกใบกู แม่งเอ้ย แรกๆก็สู้ได้นะพอมีหน้ามาปุ๊บมันโดนใบอ่ะ เลือดหายวูบเลย กูตายอีกแล้วติดแอคไง ไม่ยอมกลับบ้าน
Defeated.
ติดห้าวไง พ่อสอนให้เปิด
An enemy has been defeated.
โอเค
Onslaught.
เรียบร้อยเลยครับจบเลยนะ อืมตายไปสี่เลยนะฝ่าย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 ตรงข้ามอ่ะ โอ้โหสกอร์ผมสวยอยู่นะสิบหกสี่นะโอ้ถ้าไม่แจกโง่ๆไปสองสามตัวเนี่ยบอกเลยว่าสวยกว่านี้เยอะ น่าจะได้
Has destroyed
ไม่ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองนะเออ โอ้ แต่เพราะว่าเราตายเยอะไงไปแจกเยอะด้วยแหละ เอาละครับจังหวะนี้ครับบัตเตอร์ไฟอืจบก่อนนะ
จดจำเทลอนัส
จบเกมไปครับผมคุณผู้ชมนะในเกมนี้ ก็ถือว่าเราทำได้ค่อนข้างดีอยู่นะ ประมาณหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็สามดาวเป็นที่เรียบร้อยนะ Conqueror เก้าจุดเจ็ด นะ อลิก็ เอ็ม วี พี ไป ลอเท่ลอเท่ ส่วนบัตเตอร์ไฟนี่ เอ เอฟ เค หนีว่ะ รายงานตามสภาพครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมไป